เนี่ยตอนเช้าเช้ามาเราก็แบบต้องตื่นเช้าเช้ามากเลยนะสักตี 5อ่ะแล้วมาเก็บชากันเนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นไหมชา เก็บชาต้องแบบถ้าเก็บชาคือต้องตื่นเช้าๆนะคะเนี่ยเหนื่อยพักก่อน พักให้เหนื่อยแล้วค่อยเดินต่อ <laughs> ถึงกึ่งดอยเรามาถึงครึ่งทางแล้วนะคะดูวิวข้างบนสวยมากเลยจะบอกว่าเห็นทุ่งนาเห็นหมู่บ้านหมดเลยนะแถวนี้ นี่ธรรมชาติตัวใหญ่แค่ไหนใหญ่เท่านี้ปะ
นี่ครับ
จริงเหรอ ว้าว
โอ้
เอ้ยมันกระโดดลงมาอันนี้ต้องเอาไปทอดกินนะคะเนี่ยโอ้โหได้เยอะเลยมีกี่ตัวใหญ่กว่านี้ก็มีใช่ไหม อ้าวนี่
ว้าว
นี่ นี่ได้ปลาแล้วได้ปลา เราก็ได้เยอะแล้วเดี๋ยวไปกินดู มีตัวใหญ่กว่านี้นะคะแต่ว่าเราจับไม่ได้แล้วอ่ะ สวัสดีค่ะเจอกับแพทสาวดอยแม่ฮ่องสอนอีกแล้วนะคะวันนี้แพทจะพาพี่ๆทุกคนมาเก็บชาแล้วก็มาดูไร่ชาที่ ชาดอยแม่มาลีนะคะอยู่ที่คาหารค่ะเลยนาประจาดมาอีกนะคือไร่ชาตรงนี้สวยมากเลยนะแต่เชื่อว่าคือหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าที่นี่สวยมากแล้วก็แบบถ่ายรูปสวยๆได้ด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในค่ะว่าเขามีวิธีการทำยังไงเนาะไปเลย นี่เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะว่า เข้าในตรงไร่ชาเนี่ยเขาทำยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปเจอน้องอบค่ะเจ้าของที่นี่นะ สวัสดีค่ะ
ครับ
นี่อันนี้ชื่อน้องอบนะคะน้องอบนะน้องอบเป็นเจ้าของไร่ที่นี่ใช่ไหมครับ
ครับผม
เดี๋ยวให้น้องอบพาไปเนาะว่า แบบให้น้องอบแนะนำว่าวิธีการทำชาของเขาอ่ะเป็นยังไงบ้างเนาะไป
เอา ไปเลย
ที่นี่คือบรรยากาศดีมากเลยนะคะตรงนี้จะอยู่ของส่วนของคาหารนะคะแล้วก็เป็นไร่ชาของน้องอบนะคะที่เขาทำไว้คือบรรยากาศดีมากเลยนะอนาคตนี่อาจจะเป็นแบบโฮมสเตย์ด้วยใช่ไหมอนาคตนะเพราะว่าวิวข้างบนอ่ะสวยมากมองลงมานี่คือแบบเห็นทุ่งนาเห็นหมู่บ้านหมดเลยนี่ค่ะนี่เขาก็ได้ป้ายมานะคะนี่ ฐานการเรียนรู้นะคะแปลงสาธิตทำไร่ชาอูหลงนะคะตรงนี้จะเป็นชาอูหลงหมดเลยนะคะนี่แล้วก็อยากให้น้องอบนะคะฝากร้านหน่อยเนาะแล้วก็เพจอะไรบ้างไงฝากได้เลยค่ะ
อ๋อ
หนูนั่นเลย
ก็ขอฝากเพจ ไร่ชาดอยทองของแม่มาลีเป็นไร่ชาใครอยากมาเยี่ยมชมมาเที่ยวดูบรรยากาศก็ ติดต่อเข้ามาทางเพจได้เนาะ
นะคะก็ถ้าคนไหนนะคะที่สนใจนะคะแบบอยากได้ชาอูหลงแบบนี้นะก็จะบอกว่าคือแพทมากินแล้วคืออร่อยคือแบบเรากินไปปุ๊บใช่ไหมแล้วปากมันจะหวานอะเรารู้สึกแบบนั้นเลยแล้วหลับสบายมากวันนั้นมาชิมละแล้วก็คนไหนที่อยากมาเที่ยวนะคะก็สามารถทักไปในเพจของชาดอยทองแม่มาลีนะคะหรือว่าทักหาแพทก็ได้นะแล้วก็เดี๋ยวแพทจะพาทุกคนมาเที่ยวที่นี่หรือว่าจะให้น้องอบนะคะพาพี่ๆทุกคนเที่ยวนี่อันนี้ก็เป็นสินค้าของเขานะคะมีหลายตัวเลยอันนี้35 บาทอันนี้จะเป็นซอง 150 กรัมก็35 บาทนะคะนี่แล้วก็อันนี้150 กรัมราคา50 บาทดูถุงใหญ่มากเลยดูนี่พี่ๆคนไหนสนใจนะคะก็ทักหาแพทได้นะหรือว่าทักหาที่เพจน้องอบได้เลยเนาะนี่อันนี้เป็นอะไรนะ
เป็น ที่ดักปลาเนาะ
นี่ที่ดักปลาเดี๋ยวเพราะว่าข้างบนมีปลาด้วยใช่ไหมคะ
ที่ ปลาอยู่บน
นี่ ดู
ดอยนู้นครับ
นี่ที่ดักปลานะคะเนี่ยเดี๋ยวสักร้อนๆอีกหน่อยก็ไปเล่นน้ำข้างบนใช่ไหมหาปลากันค่ะนี่มาดูวิธีการ
เดี๋ยว ครับผม
อันเลยนะเก็บชานวดชา
ช้ากันก่อน
นี่ ไร่ตรงนี้นี่เขาทำมาเกือบ20 ปีแล้วนะคะเนี่ยไร่ชาตรงนี้นะคะเป็นชาดอยทองแม่มาลีนะคะเพราะว่าแม่น้องอบเนี่ยชื่อมาลีเนาะใช่ไหมคะ
ครับผม
เนาะนี่วิธีการทำนี่ต้องให้โอ้โหดูเขาจะทำเหมือนนี่ มีลูกแก้วให้ด้วย <laughs> ใช่ไหมตกแต่งใช่ไหมนี่
นี่คือ
นี่
เราแต่งเป็นศิลปะ ความสวยงามนะว่าอันนี้แค่เป็นหลังอึ่ง
นางอึ้ง
อันนี้ก็เป็นตานี่เป็นปากอย่างเนี้ย้
โอ สุดยอดมาก
จินตนาการเนาะ
จินตนาการเอาคนเดียวใช่ไหมคะอันนี้คือเราใส่กระทะตรงนี้ใช่ไหมน้องอบ
ผมอันนี้ที่พักส่วนอันนี้มัน
ใช่ไหม
นี่เลยครับ
อ๋อตรงนี้มีรูด้วยเหรอ ที่เราคั่วหรือเปล่า นี่อันนี้เป็นเครื่องอบใช่ไหมเขาเรียกว่าเครื่องอบใช่ไหมคะ
ครับผม
เป็นเครื่องอบชาแล้วก็คั่วชานะคะดูอันนี้ใส่กระทะเข้าไปตรงนี้ใช่ไหมคะน้องอบ
ครับผม
แล้วก็มาคั่วชา
ครับผม
ใช่ไหมนี่
อย่าสาธิตไหมหรือว่า
ก็ ไม่เป็นไรค่ะเนาะ ไม่สาธิตแล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราก็อธิบาย นี่ตรงนี้ นี่คือถ้าวันไหนที่แบบเป็นช่วงฤดูฝนใช่ไหมน้องอบก็คือไม่มีแดดใช่ไหมเรามาตากที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้เป็นที่ตากเพื่อความแห้งนะ ผมสำรองไว้ว่าเวลาไม่มีแดด
เวลาไม่มีแดดนะคะเขาก็จะเอาชาเนี่ยมาอบมาตากไว้ที่นี่เนาะ
ครับผม
จะเป็นอย่างนั้นก็คือเราก็ใส่ถ่านตรงนี้ นี่
ครับผม
อันนี้ใส่ถ่านตรงนี้เนาะ
ครับผม
ใส่ถ่านตรงนี้ใส่กระทะตรงนี้ด้วยปะว่าอะไรใส่ตรงนี้ใส่กระทะ
ครับผม เวลาเราก็จะใช้เนี่ย
อ๋อปิดฝาไว้
สังกะสีปิดไว้ครับผม
อ๋ออันนี้คือเราใส่เราก่อไฟอยู่ตรงนี้นะแล้วก็เอาสังกะสีมาปิดไว้เหมือนเป็นฝาหม้อค่ะแล้วก็เพื่อให้ไฟอ่ะ เข้าไปข้างในตรงนี้
เพราะว่ามันจะ
ใช่ไหมคะ
มีความมืดมันมี
แล้วก็ ทำให้ชาเนี่ยมันแห้งไปนี่ที่นวดชาค่ะเนี่ย ที่นวดชาพอเขาเอามาอบเสร็จแล้วใช่ไหมคะเขาจะมานวดชาอีกรอบหนึ่ง เขาจะมานวดชาตรงนี้อีกรอบหนึ่งแล้วเอาไปตากแดดอีกแล้วก็กลับมานวดใหม่ใช่ไหมคะจะเป็นแบบนั้น2 รอบเขาทำ2 รอบนะคะเดี๋ยวจะพาพี่ๆทุกคนไปดูไร่ชาข้างบนมี10 กว่าไร่ใช่ไหมคะน้องอบเนาะมี10 กว่าไร่เดี๋ยวให้น้องอบพาไปดูค่ะไปอันนี้เราจะพาพี่ๆทุกคน
ครับผม เดี๋ยวให้ผู้บรรยายครับ
ดูค่ะ บนดอยที่เราจะไปกัน สูงมาก นี่พี่เพนเค้กมาด้วยนะคะเนี่ยเห็นไหมพี่เพนเค้กถืออะไรเดี๋ยวใจพี่เพนเค้กอันหาปลาให้กินนะคะใช่ไหม
จะได้ปลาไหม
<laughs> รับรองว่าต้องดูว่าจะได้กินปลาไหม เดี๋ยวต้องให้น้องอบพาไปเนาะเพราะว่าไม่รู้ทางว่าจะขึ้นไปทางไหน
ครับ
ไป
เดินเรื่อยๆนะ
ลิ้นจี่ก็มีดูดิสวนเดี๋ยวดูค่ะเป็นดอยแบบต้องขึ้นไป เดี๋ยวเราจะขึ้นดอยกันละตรงนู้นนู่นน่ะเราจะไปกระท่อมนู่นน่ะ ข้างบนทางฝั่งนู้นน่ะ เดี๋ยวเพชรก็จะเดินไปแล้วก็ เดี๋ยวเราขอวิธีบอกวิธีเก็บชาเห็นไหมคะยอดชา เนี่ยตอนเช้าเช้ามาเราก็แบบต้องตื่นเช้าเช้ามากเลยนะสักตี 5อ่ะแล้วมาเก็บชากันเนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นไหมชา เก็บชาต้องแบบถ้าเก็บชาคือต้องตื่นเช้าๆนะคะเนี่ย เห็นไหมมันจะเป็นชายอดน้ำค้างติดน้ำค้างมาด้วย กลิ่นหอมอร่อยมาก ตรงนี้นะคะแปลงตรงนี้จะเป็นแบบการทำไร่ชาอูหลงแล้วก็แบบให้น้องๆนักศึกษามาศึกษาดูงานที่นี่ได้นะคะเพราะตรงนี้เป็นไร่ชาอูหลงนะคะนี่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกัน ดูวิวสวยมากเลยนะ วิวรอบๆ อะไรนะเก็บชานี่ตื่นกี่โมงอะ
ก็ตื่น ตี 5 6 โมงนี่แหละ
เนาะ
ว่ามา เอานั่นเลย
เราจะไปยอดสุดๆนู่นนะคะ
ก็ตื่นเช้าเลยเดี๋ยวเราเร็ว
เหนื่อยมากร้อน อันนี้นี่มันเป็นเม็ดชาเหรอหรือว่าอะไร อันนี้นะคะจะเป็นเม็ดชาเนาะ แล้วก็เข้าไปเพาะปลูกเดือนไหนนะ
สิงหาครับ
เดือนสิงหาเขาสามารถเอาไปเพาะปลูกได้นะคะเนี่ยคนไหนที่แบบอยากได้ชาไปปลูกนะคะได้นะ น้องอบจะเอาไปให้ จะแบ่งให้ดูค่ะอันนี้เป็นเม็ดชานะคะเราสามารถเอาไปเพาะปลูกเองได้ดู
ครับผม
นี่จะบอกว่าแต่ก่อนสวนตรงนี้นะคะเป็นสวนลิ้นจี่นะลิ้นจี่เนาะแล้วก็
ครับผม
มันเยอะแล้วแบบราคามันไม่ได้อะมันขายไม่ค่อยได้นะ เขาก็เลยตัดออกแล้วก็ใส่เป็นไร่ชาแทน เหนื่อย เหนื่อยค่ะขึ้นดอย ไป
อืม ก็
ขึ้นไปข้างบนนู่น แอบอู้งาน ร้อนมาก เหนื่อยพักก่อน พักให้เหนื่อยแล้วค่อยเดินต่อ โอ้ยเหนื่อย แอบอู้งานแป๊บหนึ่งนะคะ เจ้าของเขาไม่เห็นหรอกเนาะดูข้างล่าง เดี๋ยวแป๊บนึงพาพี่ๆทุกคนชมวิวค่ะ ชมวิวกินลมก่อน เหนื่อยก็พัก วิวสวยมากเลยนะ ยิ่งขึ้นยิ่งสูงยิ่งสวยนะคะ แต่ว่า เหนื่อยมาก เจ้าของไม่เห็นพี่หนูอู้งานอยู่ค่ะ เจ้าของไม่เห็นหรอก เหนื่อยขอพักก่อน นี่เจ้าของอยู่นี่
แอบมาสังเกตดูได้ว่ามีคนอู้งานแถวนี้
เอ้ยอู้งานแป๊บเดียวเอง ดูแต่ละค่ะ แต่ละคนเหนื่อยมาก นั่งพักก่อน หายใจ มาถึงกึ่งดอย เรามาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ ดูวิวข้างบนสวยมากเลยจะบอกว่าเห็นทุ่งนาเห็นหมู่บ้านหมดเลยนะแถวนี้ นี่ ธรรมชาติ ธรรมชาติจริงๆค่ะ แล้วก็นู่นถ้าเราอยู่ตรงนี้เราก็เห็นบ้านใช่ไหมเห็นทุ่งนา เห็นวัดภูเขาล้อมรอบ มีต้นมะพร้าวด้วยนะ ร้อนๆแบบนี้ต้องกิน น้ำมะพร้าวจะได้มีแรง ใช่ไหมคะ เหนื่อย ไปต่อใกล้จะถึงแล้วค่ะใกล้ถึงแล้วได้ยินเสียงน้ำได้ยินเสียงบ่อปลาแล้วชื่นใจหน่อยที่เราจะได้เล่นน้ำกัน ไม่ธรรมดานะโอ้วันนี้ เรา ขึ้นดอยมันเหนื่อยมากโอ้ยจะถึงแล้วนี่ไง หลังคาใช้บ้าน ไม่ใช่ หลังคาบ้าน กระต๊อบนะคะ กระต๊อบเป็นกระต๊อบที่เขาทำอันนี้ จะถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะนั่งพักกันแล้วเดี๋ยวจับปลาทำอาหาร นี่มองลงไปดูสิได้ชาโหโคตรสวยอยู่นะ ถ้าทำรีสอร์ทนี่ได้ใช่ไหม เย้ถึงแล้ว ถึงแล้วค่ะถึงแล้ว เพราะว่าตรงเนี้ยน้องอบต้องทำกระท่อมไว้อีกที่หนึ่งเพราะว่าเราคือเดินขึ้นมาใช่ไหมโคตรแบบเหนื่อยมากอ่ะเหนื่อยแล้วต้องนั่งพักตรงนี้ก่อนแล้วก็ทำงานไปอย่างเงี้ยค่ะจะได้ไม่ต้องแบบไปพักอยู่ที่เดียวนะแล้วเขาก็ทำกระต๊อบไว้ที่นี่อีกที่หนึ่ง นี่เดี๋ยวเราขอกินลูกมะพร้าวอีก มาแล้วก็ต้องได้กิน ว้าว ถึงแล้วอุ้ยมีขนุนด้วย อุ้ย
เดี๋ยวเรา
อุ้ยหอมด้วยอ่ะ
หาอีกกันเลยเนาะ
โอ้ยยังไม่สุกหอมมากเลยมีขนุนให้ด้วยดูดิโอ้โหของโปรดฉัน ต้องได้กิน
เป็นรางวัลสำหรับคนที่จะขึ้นมาถึงยอดเนี่ย
อะไรนะ
ถ้าใครมาถึงตรงนี้ได้เราก็ผ่านกินได้เลย
จริงเหรองั้นพี่ก็กินได้สิ
กินได้เลยครับเดี๋ยวเราผ่าน
นี่เขาเมื่อกี้น้องออกบอกว่าเป็นรางวัลของคนที่มาถึงที่นี่เพราะฉะนั้น แพทมาถึงแล้วพี่ก็ต้องได้กินใช่ไหม ยังไม่สุกเลยเธอเหมือนมันไม่สุกแต่หอมมากเลยนะก็น่าจะสุกเดี๋ยวขอนั่งพักแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเก็บ เดี๋ยวค่อยหาปลาใช่ไหมหาปลาแล้วก็เดี๋ยวเราทำกับข้าวกินกันที่นี่นะคะถือว่าอันนี้ครึ่งจะเที่ยงแล้วนะคะเนี่ย
หาปลาแล้วก็
จะเที่ยงใกล้ละใกล้ละใกล้ถึงเวลาละ เนาะ
น้ำตกมันมีข้างในโน้นเนาะถ้าอยากเห็น
น้ำตกก็มี จ้า
เนี่ยถ้าอยาก เห็นเดี๋ยวเราค่อยเดินเข้าไปแต่ว่าเดี๋ยวเราทำกับข้าวอีกกันตรงนี้ได้
โอเค ใช่ใช่ค่ะเนี่ยอันนี้น้องอบนะคะขอบคุณน้องอบมากๆที่แบบพาพี่มาเที่ยววันนี้ <laughs> คือแบบมาเที่ยวสนุกมากคือเดินขึ้นดอยแบบสุดยอดจริงๆวิวสวยมาก พี่ว่ายน้ำไม่เป็นนะ
ก็ประมาณเนี่ย
ฮะ
เลยหัวเข่าขึ้นนิดหน่อยครับ
เลยหัวเข่าขึ้นนิดหน่อย มีปลาอะไรบ้างเนี่ย ดูวิธีการจับปลาเธอบอกอันนี้เป็นสวนแบบเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะน้องอบอยู่บ้านนี่คือแบบเศรษฐกิจพอเพียงมากเลยนะจะบอกว่า นี่ต้นมะนาวก็มี
มะนาว
นี่ต้นมะนาวก็มี อ้าวเราไม่ได้ไปลงไปจับปลาหรอ ต้องลองใช่ไหมคะ
เดี๋ยวลงไปครับ
ฮะ
เดี๋ยวเอาอาหารปลาแป๊บนึง
เอ้ยมีอาหารปลาแบบให้อาหารปลา นี่ต้นมะนาวก็มีนะคะเนี่ย
ให้อาหารปลาแล้วก็เดี๋ยวเราก็ลงด้วย
มะนาวเม็ดใหญ่มากถ้าพี่กลับพี่ซื้อกลับไปกินได้ไหม
ได้ครับผม
เออ ดูดิเม็ดมะนาวใหญ่มาก เดี๋ยวแป๊บนึงแล้วก็ทำกับข้าวกินกันแล้วก็ไปเที่ยวน้ำตกไหมนี่เม็ดมะนาวไร้เม็ดไหม มะนาวไร้เม็ดนะคะคือที่สวนเนี่ยเป็นแบบสวนเศรษฐกิจพอเพียงเลยนะคะเนี่ย เราไม่ต้องซื้ออะไรกินค่ะ อยู่แบบธรรมชาติเนาะมะม่วงก็มี เดี๋ยวกินมะม่วงกินกับร้อนๆแบบนี้ต้องกินมะม่วงกับกะปิคำใหญ่ๆอร่อยมาก มาแล้วมาแล้วปลามาแล้ว ตัวใหญ่แค่ไหนใหญ่เท่านี้ปะ
นี่ครับ
จริงเหรอ
เนี่ยส่วนใหญ่อะประมาณนี้ประมาณนี้
เอาไปทอดกินกรอบอร่อย พี่นี่ว่าเธอจะให้พี่แบบ ลงไปจับปลา
เดี๋ยวก็เดี๋ยวลงด้วยฮะ นี่คือเรา
โอ้บ่อปลา
มันก็ได้ไปเยอะแล้วถ้าเราให้อาหารปลานี้แต่ว่าเราถ้าลงนี่มันจะเข้าเยอะหน่อย
อืม ถ้าไปน้ำตกไปทางไหนนี่
นะฮะก็มาเดินเดินนั่นนะฮะ
เดินไปนี่เหรอ ต้องขึ้นดอยอีกนิดนึง
อีกนิดนึง
อ๋อ
มา19นี่แหละครับ
อ๋ออันนี้เวลาเขาจับนี่เขาแค่ใส่ปลาใช่ไหม
ครับผม
นี่ว่าพี่นี่ว่าแบบทำ อย่างนี้ใช่หรอ ต้องรอค่ะรอก่อนรอว่าปลามันจะกินเหยื่อไหม ดูปลาเยอะมากเลยนะคะ รวมๆแล้วแบบ ดีนะหนูว่าแบบนี้อยู่แบบนี้แหละค่ะดีที่สุดแล้ว กลางวันก็มาทำไร่ถ้าเราเหนื่อยเราก็พักเนาะไม่ต้องคิดอะไรมากเนาะถ้าเป็นสวนของตัวเองอ่ะ อุ้ยปลามากินอาหารแล้ว เดี๋ยวดูปลานะคะว่าได้ไหม ว้าวได้ปลาหนึ่งตัว ฮิฮิเล็กอะเอาไหมอะเอาตัวใหญ่ๆไหม
ไม่เอาตัวใหญ่ดีกว่าเนาะ
นี่อันนี้ตัวเล็กนะเราจะปล่อยมันก่อน ปล่อยมันก่อน ปล่อยให้มันอยู่ตามธรรมชาติให้มันโตกว่านี้ก่อนเราต้องการให้ตัวใหญ่ๆแบบ กินแค่2ตัวแล้วก็อิ่มอะไรประมาณนี้เนาะถ้าตัวเล็กเราก็ปล่อยก่อนใช่ไหมน้องกบ คือไล่จับปลาเหรอ ลองยกไหม
ลองยกดูได้ไหม
ลองยกอีกรอบหนึ่ง ว้าว
โอ้
เอ้ยมันกระโดดออกมามันตื่นเต้น
อันโดดหนีแล้วบ้างนั่น
นี่เราต้องเดินดึงขึ้นเร็วๆใช่ไหม หรือว่าไม่จำเป็น
ครับผม โอ้โห กลับได้เลย
ปลาบินหนีแล้วอ่ะ ไม่ได้กินแล้วมั้งวันเนี้ยสงสัยฉันต้องลงไป <laughs> สงสัยฉันต้องลงไปอันนั้นเอง อีกรอบหนึ่งรอบหนึ่ง
สงสัยถ้าเป็นคนแปลกหน้าลงนี่มันเหมือนหนีเข้า
อืม ใช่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  เออเออเออ เออเออแต่ดูไปอ่ะ เฮ้ยขอจับด้วยดิขอจับด้วยดิ แค่นั้นพอแล้วใช่ไหม ฮะ
ผมจับดีแล้วคนถ่ายรูปนี้ถ่ายกล้องเมื่อกี้
อันได้ไหมโอ้นี่ อันนี้ต้องเอาไปทอดกินนะคะเนี่ยโอ้โห ได้เยอะเลยมีกี่ตัวใหญ่กว่านี้ก็มีใช่ไหม
มีครับ
พี่จะเอาตัวใหญ่ๆค่ะไอ้เรา พี่ต้องไปเก็บไว้ตรงนู้น นี่เราต้องแบบมาใช้ ต้องมาลองใช้ชีวิตแบบนี้นะคะโคตรดีเลยพี่ปลาก็ไม่ต้องซื้อผักกาดก็ไม่ต้องซื้อค่ะกินของในป่ามะนาวก็ไม่ต้องซื้อเราปลูกเองนะคะไม่ต้องซื้ออะไรสักอย่างซื้อแต่เกลือก็พอ
หมายถึงว่าคนอื่นนี่จะ
ฮะ
ไม่มีทางเนี่ยได้เงินเราง่ายๆนะ
ใช่นี่เห็นไหมคะเจ้าของบอกว่าคนอื่นไม่มีทางที่จะได้เงินเราง่ายๆค่ะเราต้องได้เงินเขาใช่ไหม <laughs> เราต้องได้เงินเขาใช่ไหมเนี่ยดูสิเนี่ยใครมาซื้อชาก็ได้เงินน้องอบก็ได้เงินไปนะคะ อ้าว นี่
ว้าว
นี่ นี่ได้ปลาแล้วได้ปลาแล้ว นี่ ก็ยังได้ตัวเล็กๆอยู่นะดู นี่ ได้ปลาแล้วได้ปลาแล้ว นี่เอ้ยตัวนั้นจะบินหนีแล้ว น้องอบ ใส่กะละมังค่ะ โอ้ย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  เอา เราตัวใหญ่ๆนะ ได้ไหมได้ไหม
อันนี้เอามา
เอา
อย่างเงี้ยไหม
เอา
อันนี้
แม่ปล่อยเลยนั่นแหละเล็กๆอะค่ะ เล็กๆก็ปล่อยเลยเอาไปทอดกรอบให้อร่อยถ้าตัวเล็กๆอะ นี่อีกตัวนึงละ
เอาละ
นี่ เราน่าจะพอแล้วเนาะ ใช่ไหม แบบเนี้ย อ่ะ พอแล้วไหม
เอา
แค่นี้พอแล้วไหมนี่
เอาไหม
เราก็ได้เยอะแล้วเดี๋ยวไปกินดู มีตัวใหญ่กว่านี้นะคะแต่ว่าเราจับไม่ได้แล้วอะแล้วก็ร้อนมากด้วยเดี๋ยวผิวดำร้อนเลย <laughs> ปกติก็เป็นคนผิวดำอยู่แล้วใช่ไหม
เอาเป็น โอ้เนี่ยไม่อยากดำกว่านี้
อยากเป็นคนที่ดำกว่านี้ค่ะเราก็เลยอัปเดตนะ โอเคเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกันค่ะได้ปลามาแล้วนี่ขอบคุณน้องอบมากโอ้ดูอันนี้มันกัดกัน อันน้องอบนะคะนี่ที่พาเราหาปลา ไป เดี๋ยวแพทย์จะพาพี่ๆทุกคนไปย่างปลาที่ใกล้ๆน้ำตกกันนะคะนี่เดี๋ยวน้องอบจะพาไปพระเอก คนแรกของแพทแบบในออกช่องด้วยกัน <laughs> น้องมีคนน่ารักมากเดี๋ยวน้องอบจะพาไปเที่ยวน้ำตกนะหรือเราไปย่างปลากินกันเราต้องเอาคุณปลาไปด้วยนี่ 2-3 ตัวเราไปย่างกินแค่นี้พอนะคะแล้วก็ไปต้มไก่กินกันเดี๋ยวแพทย์จะพาพี่ๆทุกคนไปเลยค่ะไป
อะไร
เลย
มัน
อย่าลืมกดติดตามให้น้องแพทใน YouTube แล้วก็ใน Facebook ด้วยนะคะ